สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับฟิโลเดนดรอนอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่มีใบสวยโดดเด่นไม่แพ้สายพันธุ์อื่นๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือฟิโลเดนดรอนหูช้าง หรือฟิโลช้างนั่นเองนะคะ ฟิโลหูช้างเป็นสายพันธุ์เดียวกับฟิโลเดนดรอนต่างๆ ที่มีความหลากหลายและมีความโดดเด่นในเรื่องของใบ ทั้งรูปฟอร์มใบและสีสันนะคะเพื่อนๆ จึงเป็นพันไม้ใบหรือไม้ประดับที่ดูทรงต้นและใบมากกว่าที่จะดูดอกนะคะ ฟิโลหูช้างมีจุดเด่นตรงที่มีใบค่อนข้างใหญ่ ใบของเขามีสีเขียวเป็นมันสวยงามมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ นิยมปลูกเป็นไม้กระถาง สามารถปลูกได้ทั้งภายนอกและภายในอาคารนะคะ ฟิโลหูช้างเป็นพันไม้ที่ปลูกและดูแลรักษาง่าย รดน้ำแค่วันละครั้ง หรือ2วันครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องของแสงแดด ฟิโลหูช้างเป็นพืชที่ชอบแสงแดดรำไร หรือนอกอาคารที่มีแสงแดดเพียงครึ่งวันนะคะเพื่อนๆ หรือในที่ที่มีแสงแดดพอประมาณนะคะ ถ้าโดนแดดจัดใบของเขาจะไหม้ได้นะคะเพื่อนๆฟิโลหูช้างมีประสิทธิภาพในการคายความชื้นสูง เนื่องจากใบของเขามีขนาดใหญ่ และมีอัตราการดูดสารพิษปานกลางนะคะเพื่อนๆ ส่วนการขยายพันธุ์ ฟิโลหูช้าง ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ปักชำยอด และแยกหน่อปลูกนะคะเพื่อนๆ การปลูกดินที่ใช้ปลูกฟิโลหูช้าง ควรใช้ดินร่วน2ส่วน ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเก่า1ส่วน ใบไม้ผุๆ หรือกาบมะพร้าวสับ1ส่วนนะคะเพื่อนๆ ส่วนการให้ปุ๋ยจะใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ หรือจะใช้ปุ๋ยคอกละลายน้ำ รดเขาด้วยเดือนละ 1-2 ครั้ง ก็จะทำให้ใบของเขาเขียวเงางามมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆส่วนดอกของฟิโลหูช้าง เขาจะออกดอกเป็นช่อแบบช่อเชิงลดมีกาบนะคะ ฟิโลหูช้างเป็นไม้อิงอาศัยที่มีรากอากาศ ถ้าได้รับการดูแลที่ดีจะมีอายุยาวนานหลายปีเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะ ฟิโลเดนดรอนหูช้าง หรือฟิโลช้าง ที่มีใบสวยโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปของฟ้าพิม ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ